สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์ล่ะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะครับเนาะครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับก็มีแนวทางเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับเนาะครับ เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาก็ งวดที่แล้วของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ขจับหลุดไปครับ สำหรับตัวเลขครับ เซียนนอนนาครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขงามๆครับ ชุดนี้ก็มาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับก็ได้ไปเอานำเพิ่นล่ะครับ ก็คือว่าล่ะครับเพิ่นก็ยากงัวยากควายเพิ่นครับ ก็เอาหม่องเก่าคือเก่าล่ะครับสำหรับตัวเลขครับก็บ่ได้ไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งตอนไปเอาเนาะครับเนาะครับครับบ่เป็นหยังครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์ครับกดไลค์นำแน่ครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขชุด อันนี้เป็นงวดที่แรกครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปครับ สำหรับงวดที่แล้ว ของ เซียนนอนาหลุดครับเพิ่นให้หลุดไปที่หนึ่งกับสามแหละครับงวดวันที่ยี่สิบห้าครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นก็ มีหนึ่งมีแปดมีสองมีสามครับมาตั้งแปดตัวเดียวครับเลขสามสี่ตัวครับ มาแปดอยู่นะครับเนาะครับซุมนี้หลุดไปครับ หลุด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 ครับ สาม ก็คือเลขที่ออกงวดที่แล้วก็เป็นตะเก้านะครับเนาะเก้า เก้า แปดแล้วก็เก้าอีกครับ เก้า เก้า แปด เก้าครับมีแต่แปดกับเก้าเท่านั้นแหละครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาแหละครับ ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับถ้ามักก็จังจัดเด้อครับเด้อครับขัดกับผ่านครับ ทางช่องก็บ่ได้ว่าหยังผ่านไปเลยครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วมันจับคู่มากกับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง กลุ่มเด่นสองกลุ่มหนึ่ง สามกับ สาม สอง สาม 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 สี่ครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับที่เป็นงวดที่แล้วครับก็หลุดไปครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับก็มีเขามีหลุดครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ เพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัย เอฟ ซี ครับ ครับ แต่ว่าก็มาแปดเลขสี่ตัวน่ะก็มาแปดอยู่ครับมาแปดตัวหนึ่งอยู่ครับ ก็ถือว่าเลขออกเมื่อกี้นี่ก็บ่หลายตัวละครับมีสองตัวครับ มีแปดกับเก้าครับ ครับ เอาไปต่อคือเก้าครับเปิ้นให้มาแล้วกะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะกะจัดครับ คัดกะพานเด้อครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดครับ จอจันแล้วเนาะครับเนาะธันวาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดแหละครับ ครับสำหรับเลขรูด ครับ เซียนนอนนา รูดไปตัวใดล่ะครับที่นี่ครับ รูดไปที่สามกับเก้าครับ สามกับเก้าเด้อครับเด้อครับ มากะจัดไปสามกับเก้านี่ครับ เลขวินครับวินไป วินไปที่สอง สาม สี่ เก้าครับติดเก้าไว้นำครับ เพราะว่าเก้าหลาย ก็สิแม่นความเพิ่นแหละครับ ครับสำหรับเลข วินเลขเคียงสองสามสี่เก้า ครับมาเบิ่งเลขจับคู่ครับเซียนนอนนาเพิ่นจับคู่ให้เป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าสามเพิ่งหันมีเก้าสามอยู่ครับ เก้าหก เก้าหกครับอันนี้เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ สามสามสี่ สามสี่ เอาเขียนให้ตัวงามๆเลยบาดเนี่ยเอางามสุดผมแล้วครับนี่ สามหก สามสอง รูดสามไปเลยครับรูดสามเต็มสามเต็มที่แล้วครับ สามตัวสามตัวสามสี่หก สาม สี่หก สาม หก หก ครับอันนี้งามครับสามหกหกนี่ครับ เก้ากับหกครับ กลับเอาครับปิ้นหัวปิ้นหางขึ้นมากับซีแมนแหละครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนานะครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ เซียนนอนนาครับอันนี้เซียนนอนนาครับ ตัวเลขของเซียนนอนนาครับก็บ่หลายตัวละครับ ไปกลับเอาครับกลับเอา สำหรับตัวกลับ เป็นลาวนะครับเนาะลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเด้อครับอย่าลืมมือครับ สำหรับซุปนี้กลุ่มเด่นไปที่สามครับ เด่นไปที่สามล่องเก้า สองสามสี่เก้าเก้านี่เป็นตัวร่องอยู่แล้วครับ กาด เพิ่นจับคู่ เก้าสอง เก้าสามกลมเด่น กลมเด่นเก้าสามครับ ครับ กลมเด่นมีสองกลมครับสามหก ครับ เก่งไปที่สามหกนะครับเด้อครับเก่งไปที่สามหก เก้ากับหกครับเก้ากับหกเก้ากับสามครับเก้ากับสามตัวตี้ครับเอา มีสองกลมครับ เหลืออีกสี่โค เป็นร่องไว้ครับร่องไว้ครับ สามหกหกครับอันนี้เป็นตัวเลข สามตัวครับสามตัวบนล่างว่าไปนะครับเด้อครับ บนล่างก็ว่ากันไปครับ นี่เป็นตัวเลขครับลาวพัฒนาวันที่ ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดแหละครับวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาครับ ครับตัวเลขสวยๆงามๆมามาตอนมาฝากครับ ครับ ก็เพิ่นรูดไปที่สามละครับกลมเด่นไปที่สามล่องกับเก้าละครับ สองสามสี่เก้า สองสามสี่เก้า สี่เก้า ครับอันนี้เป็นเลขวินครับ วิน วินเด้อครับเด้อครับเอาไปจับวินเอาครับ เก้าสองเก้าสามเก้าสามนี่เป็นตัวกลมครับ เก้าหกครับตัวร่องไว้ สามสี่ก็เป็นตัวร่องไว้สามหกเป็นตัวกลมครับอีกตัวกลมหนึ่งครับ สามสองตัวร่องไว้ครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแคปหน้าจอไว้เลยครับสองทุ่มครับสองทุ่มครึ่งเด้อครับเด้อครับ โชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆเฮ่งเฮ่งปังปังโชคดีมีไส้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ